ว้าว
แล้วต้องเลี้ยงวันละกี่รอบครับเป็นมีเวลาหรือยังไงครับ
มื้อเย็นครับ มื้อเย็นประมาณห้าโมง
อันนี้คืออะไรนะปลาอะไรครับพี่
ปลาพงเขี้ยวแดงครับ
โอ้โห
นี่ยังเล็กอยู่เลยนะ
โอ้ยครับ
มันมันมันมีสองไซส์อยู่
ต้องใช้เวลาเลี้ยงนานไหมครับปลานี้
เป็นปีครับ
เป็นปีเลย
ต้นปี ปีฟ้า เพราะว่าปลามันมาสองรอบ
ครับ
อีกห่างกันสองเดือน
ที่นี่คือสามร้อยยอดเนาะ
สามในยอดครับ
โอ้โหเลี้ยงปลากระพงเขี้ยวแดงด้วย ใช้เวลาเลี้ยงเป็นปีเหรอครับพี่
เป็นปีครับกว่าจะได้ไซส์ปลาที่โตช้า
เห็นพี่บอกโลเท่าไหร่สองร้อยเหรอครับ เวลาเราออกส่งออกประมาณนี้
ก็มีแม่ค้าเข้ามารับเราสองร้อยเขาไปขายประมาณสองร้อยห้าสิบอะไรแบบนี้
อ๋อ ใช้เวลาเลี้ยงเยอะมาก นี่
ก็กินเหยื่อมื้อหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบโล
ครับสามร้อยห้าสิบโล
ต่อมื้อ ต่อมื้อ
ต่อมื้อเหรอสามร้อยห้าสิบโลต่อมื้อเลยเหรอโหแล้วเวลาจับทีได้กี่ตัวทั้งบ่ออย่างเงี้ย
ใช่
พื้นที่บ่อเท่าไหร่ครับตอนนั้น
พื้นที่บอมาสี่ไร่เลยนะ
สี่ไร่เหรอ แล้วเลี้ยงปลากี่ตัว เฉลี่ย
เลี้ยงปล่อยปล่อยไว้ปลาเก่าด้วยห้าพันตัว
ห้าพันตัว ปีแล้ว ปีแล้วจับไปแล้วรอบหนึ่ง
อืมเพิ่งจะจับเมื่อเมษาเนี่ย
เพิ่ง อ๋อได้เป็นไงบ้างพี่ห้าพันตัวหรือกี่ตัว
ก็ยังไม่รู้ปลาข้าเอาเฉพาะแค่สองร้อยตัวร้อยตัวประมาณเนี้ย
ได้เฉลี่ย อ๋อเหรอ แต่คุ้มอยู่ไหมครับ พูดถึงคุ้มเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เมื่อไรเทแห้งบอลแล้วจะรู้ว่าบวกลบคูณหารจะได้ไม่ได้เพราะปลาราคาไม่ดีไม่เคยแพง
อ๋อ อืมมาดูกันได้นะครับ ที่สามร้อยยอดเนาะเขาจะเลี้ยงปลากระพงเขี้ยวแดงกันอยู่
ถ้าอยากเห็นตัวก็เบ็ดยนต์ได้
โอ้มีเพียบเลย
ถูกไหม
ได้ครับ นี่คือปลากระพงเขี้ยวแดงพูดนี่กี่นี่นี่ไซส์เท่าไหร่นะครับพี่
อันนี้มันก็ปนกันอยู่นะ
แต่ยังไม่แต่ยังจับไม่ได้เนาะอันนี้ยังจับไม่ได้
แปดขีดเก้าขีด ก็ต้องถ้าจับก็ต้องคัด
โอ
นี่มันไซส์ได้จานยังครับเนี่ย
้
ได้แล้วครับ
ได้ตัวจานแล้วใช่ไหม ประมาณเจ็ดแปดขีดใช่ไหมครับ
เป็นโหลมีโหลปลา
อืม โอเค